สวัสดีครับทุกคน ก็ตอนนี้ GoldenSpatula อัพ patch แบบรัวๆเลยนะครับ ก็ตอนนี้มาถึง patch 13.6 แล้วนะครับ เรียกว่าแบบมาไวมากเนาะ จากเดิมแบบช่วงก่อนอันนี้เรารอ patch กันนาน แต่ว่าช่วงนี้เขามา patch รัวๆแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวในคลิปนี้ผมจะเอา comp reroll มาแนะนำกันสัก 3 comp นะครับ เป็น comp reroll ที่เก่งมากๆนะครับใน patch 13.6 นี้เนาะ เรียกว่าแบบมันเด้งขึ้นมาเลยนะครับ ก็ยังไงเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยนะครับ มาแล้วนะครับสำหรับใครที่กำลังอยากจะเติมเกม GoldenSpatula นะครับ สามารถไปเติมหรือสอบถามราคากันได้ที่ร้าน YADA Game Center ได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางเพจ Facebook YADA Game Center หรือว่าจะเป็น Line แอด YADA Game Center ก็ได้นะครับ ราคาเนี่ยมีการปรับเปลี่ยนขึ้นลงนะครับ ยังไงก่อนเติมลองสอบถามราคากับทางร้านดูก่อนได้นะครับ แล้วก็ถ้าใครได้มีโอกาสได้ไปใช้บริการเนี่ยฝากบอกว่ามาจากช่องผมด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าใครอยากเล่นเกมมือถือบน PC แบบลื่นๆเนี่ยผมแนะนำแอปนี้เลยนะครับกับ LD Player นะครับ เพราะว่าผมเองเนี่ยก็ใช้งานเองเหมือนกันนะครับ บอกเลยว่าลื่นๆทุกเกมนะครับ แล้วก็มีเกมที่คุณสามารถเล่นใน LD Player เนี่ยได้เต็มไปหมดเลยนะครับ หรือว่าจะเล่นเป็น GoldenSpatula ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ อันนี้ผมแนะนำจริงๆนะครับ มันลื่นแล้วก็เสถียรมากๆนะครับ ซึ่งถ้าใครอยากลองใช้งานเนี่ยก็สามารถไปดาวน์โหลดได้เลยนะครับในเว็บของ LD Player ซึ่งในเว็บเนี่ยเดี๋ยวผมจะแปะเอาลิงก์เอาไว้ให้ใน description นะครับ ขอบคุณทุกคนมากๆครับ นอกจากนี้แล้ว LD Player ยังสามารถปรับการตั้งค่า FPS ในเกมให้เป็น 120 และ FPS แบบ 165 FPS ได้นะครับ ส่วนวิธีทำเนี่ยก็ง่ายมากเลย ก็แค่เข้าไปปรับการตั้งค่าตรงนี้นะครับ การตั้งค่าการแสดงผลรายละเอียดตรงนี้ปรับตามนี้เลยนะครับ แล้วก็ปรับเป็น iPad ใส่ตัวเลขตามนี้ แค่นี้คุณก็จะได้ GoldenSpatula ที่ลื่น FPS เยอะ แล้วก็มี shop แบบด้านล่างแล้วนะครับ โอเคครับ มาเริ่มที่ comp แรกนะครับ เป็น comp ที่ต้องบอกว่าต้นเซตช่วงต้นแบบต้นแรก ๆ เลยที่เกมเปิดเนี่ยโห comp นี้เก่งมากนะครับ ก็คือ Family นั่นเองนะครับ แต่ว่าใน patch นี้มันกลับมาเก่งอีกครั้งหนึ่งนะครับ ต้องบอกว่าใน patch ที่แล้วใน patch ก่อนๆเนี่ยมันเคยเก่งมันเคยเก่งมากตอนต้น แล้วช่วงกลางเนี่ยโอ้โหมันอ่อนแบบอ่อนเล่นไม่ได้เลยนะครับ แบบอ่อนมากๆ แต่ว่าใน patch ปัจจุบันมันกลับมาแล้วนะครับ กลับมาแบบเฉิดฉายเลยนะครับ ซึ่งผมลองเล่นมาหลายเกมมากๆแล้วนะครับ ก็วิธีการเล่นก็เป็นการมันเป็น comp reroll 1บาทนะครับ มันจะเป็น reroll carry ตรงนี้นะครับ เป็น Violet แล้วก็เป็น Draven เนาะ แล้วก็ Vander อีกตัวหนึ่งแล้วก็ Powder ด้วยนะครับต้องบอกว่าเก็บทุกตัวที่เป็น 1 บาท 3 ดาวให้ได้ ตัวไหนก็ได้ แต่ว่าอย่างน้อยๆ 2 ตัวนี้ต้อง 3 ดาวนะครับ 2 นี้จะเป็น carry หลักของเรา Draven เป็น carry ข้างหลัง ส่วน Violet เป็น carry ที่แบบเป็นตัว fighter นะครับ ส่วน Darius กับ Powder เนี่ย ต้องบอกว่ามันเป็น optional นะ คือจะฮิตหรือไม่ฮิตก็ได้นะครับ คือถ้าแบบคุณฮิต2ตัวนี้แล้ว2ตัวนี้ 3 ดาวแล้ว คุณขึ้นเวลได้เลยนะครับ คุณไม่จำเป็นที่จะแบบจะต้องมานั่ง roll ต่อที่เลเวล5นะครับ คือ comp เนี่ยมันเป็น comp reroll 1บาท เพราะงั้นเราจะ reroll ที่เลเวล5นะครับ ซึ่งโดยปกติแล้วเราจะไม่กด up level เลยนะ คือต้องบอกว่าผมไม่ค่อยได้ทำคลิป comp reroll 1บาทเนาะเพราะว่าในเซตเนี้ย comp reroll 1บาทมันมีค่อนข้างน้อยนะครับ ก็เลยไม่ค่อยได้ทำคลิปแนะนำเลย แต่ว่าอ่ะวิธีการเล่นก็คือ เราจะไม่กดอัพเลเวลเลย เพราะว่าเราจะไปขึ้นเลเวล5ตอน stage 3-2 ซึ่ง stage 3-1 ถ้าเรามีเงินเกิน 50 บาท เราจะ roll ให้เหลือเงิน 50 บาทนะครับ roll ให้เยอะที่สุด แบบสมมุติว่าเราเก็บเงินมาดีมากเลยโอ้โหมี Augment Econ มาต้นเกม เราเก็บเงินมาครับ3-1 ถ้าเงินเกิน 50 roll ให้เหลือ 50 แล้ว3-2 มันจะพาเราขึ้นเวล5เอง หลังจากนั้นเรา roll ที่เรียกว่า 5 ต่อเรื่อยๆนะครับ roll จนเหลือเงิน 50 เรื่อยๆ จนกว่าเราจะฮิตทุกตัวละครนะครับ หรือว่าฮิต2ตัวนี้ หลักๆแล้วก็คือ 2 นี้ต้องฮิตนะครับ แล้วก็แวนเดอร์อีกตัวหนึ่งแวนเดอร์เนี่ยเราจะไปหาต่อที่เลเวล6นะครับ เพราะงั้นเราจะฮิตตรงนี้เลเวล5เลเวล5 roll ตรงนี้ 2 ตัวนี้ให้ฮิต พอฮิตปุ๊บขึ้นเลเวล6เลเวล6ไปหาแวนเดอร์ต่อให้แวนเดอร์3ดาวนะครับ หลังจากนั้นเราจะอัพเลเวลยาวๆแล้ว เราจะไม่หยุด roll แล้วนะครับ พอเนี่ยเอาง่ายๆเนี่ย3ตัวนี้นะครับ3ตัวนี้3ดาวปุ๊บ เราจะไม่ roll อะไรเลย เราจะอัพเลเวลยาวๆนะครับ เพราะว่าเราต้องการที่จะไปเติมตัวอย่าง Y ตัวอย่างเซบิก้านะครับ เราต้องการเล่น6 Pit Fighter เพราะอะไร เพราะว่าตัวละคร carry ของเรา 2 ตัวที่เรา roll มาเนี่ย มันเป็น Pit Fighter นะครับ เดเวนเป็น Pit Fighter วาเลตเป็น Pit Fighter นะครับ เพราะงั้นถ้าเราเติม Pit Fighter เยอะๆ มันก็จะยิ่งเก่งนะครับ ตัวของ Pit Fighter เนี่ย6 Pit Fighter เนี่ยทำความเสียหายจริงนะครับ ก็คือเป็น True Damage ไม่สนเกราะนะครับ ซึ่งมันแรงมากๆ ดูดิ จาก 4 พิษเนี่ยมัน 12%แต่ว่าถ้าคุณเล่น6 Pit Fighter ปุ๊บ คุณแรงเพิ่มขึ้นอีก 10%นะครับ รวมถึงอึดขึ้นด้วย เพราะว่าไวเลตคุณจะได้ฮิวเพิ่มขึ้นนะครับ ก็วิธีเล่นก็ประมาณนี้นะครับ มันไม่ค่อยมีอะไรมากเท่าไหร่ แต่ว่าอีกอย่างหนึ่งก็คือ comp นี้เป็น comp reroll ที่ไม่ต้องมี emblem ไม่ต้องมีอะไรเลยนะครับ แต่ว่าถ้าคุณมี emblem comp มันยิ่งเก่งขึ้นแบบก้าวกระโดดมากๆ โดยเฉพาะ Emblem Family นะครับ ถ้าเกิดว่าคุณมี Emblem Family เนี่ย comp คุณจะแบบเก่งแบบมากๆเลย ถามว่าถ้ามี Emblem Family ใส่ให้ใครดี ใส่ให้ Violet เอ้ยใส่ให้ Y ดีที่สุดนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าต้องบอกว่า trait ของ Family เนี่ยเขาจะช่วยเพิ่มตัวของ mana เนาะ มันจะลด mana นะครับ ลด mana ที่ใช้ลงทำให้ตัวอย่าง Y เนี่ยสามารถจับทุ่มได้ไวขึ้น ซึ่งอันนี้แหละเป็นทีเด็ดนะครับ ถ้าเกิดว่า Y คุณมีตา Family เนี่ย ผมจะชอบโยก position ไปอยู่ตรงประมาณนี้นะครับ เพื่อให้มันช่วยมาจับยกตัวข้างๆแวนเดอร์เนาะทำให้แวนเดอร์มันยืนได้นานขึ้นนะครับ แล้วก็อีก stat หนึ่งที่ใช้ได้นะครับ อีก emblem หนึ่งเนาะก็จะเป็น emblem Pit Fighter นะครับ Pit Fighter เนี่ยคุณใส่ให้ใครก็ได้นะ ที่มันไม่ใช่ตัว Pit Fighter นะครับเนี่ยจะไปใส่ตัวนี้ก็ได้ใส่ไปคุณก็แบบลด Pit Fighter ตัวหนึ่งเอา Urgot ออกได้แล้วคุณก็ไปใส่ตัวละครอื่นได้นะครับ แบบไปเติม trait อื่นได้ ไปเติม Form Swapper ก็ได้ คุณจะเลือกที่จะแบบจะไปเติมเจสก็ได้เหมือนกันแบบนี้นะครับ แล้วก็เอา Urgot ออกไป มันก็เป็นแบบหน้าตาแบบประมาณนี้เนาะ ถ้าคุณมี Emblem Pit Fighter อันนี้คือแบบบอร์ดที่แบบ cap มาก ๆ ที่สุดแล้วนะครับ ก็คือมี2 Emblem ตรงนี้นะครับ ต่อมานะครับเป็นตัวละครที่เขาพยายาม buff มาหลาย patch มาก ๆ แล้วนะครับ จนถึงตอนนี้มันก็เล่นได้จริงๆสักทีนะครับ ก็คือคาเซโอเปียนะครับ งูนั่นเอง งู reroll นะครับ ก็เป็น comp ที่ เป็น6 Dominator นะครับ6 Dominator แล้วก็เป็น comp reroll 3 บาท แต่ว่าดูถ้าเราดูหน้าตา comp มันดูค่อนข้างแพงนะครับ เพราะงั้นอย่างแรกที่คุณต้องมีในการจะเล่น comp นี้ไม่ใช่แคสซิโอเปียแน่นอนนะครับ ไม่ใช่การที่คุณมีแคสซิโอเปียต้นเกมแล้วคุณจะ commit ว่าคุณจะเล่น comp นี้ อย่างแรกที่คุณต้องมีใน comp นี้คือเงิน นะครับ คุณต้องมี Econ Augment แน่นๆ เพราะว่า comp มันต้อง roll เวล7 roll เวล7ไม่พอคุณต้องมีตัว 5 บาท 2 ตัว และ 4 บาทอีก 3 ตัว เพราะงั้น comp นี้ใช้เงินเยอะมากนะครับ คุณต้องทำแคสซิโอเปีย3ดาวให้ได้ แล้วก็บิสแข้งก็ควรจะต้อง 3 ดาวเหมือนกัน จริงๆต้องบอกว่า comp เนี้ยถ้าเกิดในตอนเนี้ยนะ ผมยังรู้สึกว่ายังฮิตง่ายอยู่ เพราะว่าคนยังเล่นไม่ค่อยเยอะ เนื่องจากว่าตัวอย่างบิสแข้งเนี่ยมันไม่มี comp เล่นเนาะออโตมาต้าก็ไม่ได้มีคนเล่นแล้วนะครับ ถึงคนจะเล่น comp น็อกเทิร์น reroll เขาก็ไม่ได้ใส่บิสแข้งอยู่ดี ส่วนแคสซิโอเปียก็ไม่ได้มีคนเล่นแบ็กโรดแล้วนะครับ ก็น่าจะหาง่ายนิดนึง แต่ก็ถ้าผมรู้สึกว่าถ้าเกิดคนรู้ว่า comp นี้เก่งเยอะก็อาจจะหายากมากขึ้นนะครับ แต่ถึงยังไงก็ตาม comp นี้ก็คือเน้นเงินนะครับ เน้น econ มากๆ คุณมีเงินคุณจะทำอะไรได้ก็ได้นะครับ ใน comp นี้ คือในบางครั้งเนี่ยถ้าคุณแบบมีเงินเยอะมากๆใช่ไหม แล้วคุณหาแคสซิโอเปียไม่เจอ คุณก็แค่ไปเล่นซิลโก้แทน คือผมมองว่า comp เนี่ยมันจะเล่นได้ค่อนข้างง่ายตรงที่ว่ามัน flex ได้ คือถ้าเกิดแคสซิแบบคุณอยู่ช่วงเลเวล7ใช่ไหมสมมติว่าเลเวล7คุณมีแคสซิโอเปียมาแบบ4-5ตัว คุณสามารถ roll แคสซิโอเปียได้ แล้วคุณดูแล้วว่าเอ้ยทั้งห้องเนี่ยไม่มีใครเล่น comp นี้เลย แต่ถ้าเกิดคุณเลเวล7และแคสซิโอเปียคุณมาแค่ตัวเดียว คุณก็แค่ไปทำซิลโก้2ดาวแทน ไปเล่น comp ซิลโก้ ไป fast 8เล่นซิลโก้แทน แบบนี้ แล้วก็ไปหามอร์ดิไคเซอร์ ไปหาแบบเลอบองอะไรพวกนี้แทนนะครับ มาต่อใน comp สุดท้ายนะครับ ก็เป็น comp ยอดฮิตนะครับ ยอดฮิตทุก patch นะครับ มันยังไม่เคยอ่อนลงเลย comp เนี้ยนะครับ ก็เป็น comp น็อกเทิร์น reroll นะครับ ซึ่งก็ ตอนนี้ก็ต้องบอกว่าก่อนหน้านี้มันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่เขาจะไป reroll น็อกเทิร์นคู่กับ TF นะครับ แต่ผมมองว่า สุดท้ายแล้วน็อกเทิร์นคู่อาคาริดีที่สุดนะครับ TF มันฮิตยากนะครับ มันจะมาทำ item TF ทำ TF 3ดาวโหเราไม่ได้มีเงินเยอะขนาดนั้นนะครับ แถม comp เนี่ยเป็น comp ที่ยิ่งมี Combat Augment ยิ่งเก่ง เพราะงั้น ผมจะให้ Combat มากกว่า Econ นะครับใน comp นี้คือ comp นี้มันไม่ต้องใช้เงินเยอะมาก แต่ว่ามันต้องการ Combat ดีๆ มาช่วยแบกนะครับ แล้วก็ Nocturne เนี่ยดีสุดตอนนี้เป็น Sniper Focus นะครับ ต้องบอกว่าก่อนหน้านี้ผมได้เคยทำคลิปไปเนาะแบบว่าผมจะบอกว่า Nocturne ต้องมี Fishbone ใช่ไหมครับ แต่ว่าณ patch ปัจจุบัน Fishbone มันโดน nerf ไปแล้วนะครับ มันอ่อนลงละ เพราะงั้น patch นี้จะเป็น Sniper Focus นะครับ Artifact ตีไกลที่ดีสุดสำหรับ Nocturne เนาะ ส่วน Akali ก็ไอเทมประมาณนี้เลยนะครับ เป็น JG เป็น Horse แล้วก็เป็นการตายเอดอฟไนอันหนึ่งนะครับ ส่วนตัวแท้งต้องบอกว่ามันไม่เชิงเป็นตัวแท้งอะอีลาอีจริงๆ comp นี้มันไม่ได้ต้องการตัวแท้งอะเนาะมันต้องการแบบแค่ตัวมายืนเฉยๆซึ่งไอเทมมันเป็นไอเทมที่แบบว่าเป็นไอเทมเคาน์เตอร์อีกฝั่งทางนั้นเลยนะครับ ก็คือเป็น Sunfire ตัด heal Evenshower เจาะเกาะกายภาพ Ionic Spark เจาะเกาะเวท เพราะว่า carry ของเราเป็นกายภาพ carry ของเราอีกตัวหนึ่งเป็นเวทนะครับ หรือต่อให้เราไปทำ TF 3 ดาว มันก็เป็นเวทนะครับ เพราะงั้นเราสามารถทำได้หมดเลยทั้ง Evenshower และ Ionic Spark นะครับ หรือว่าเราจะทำชิปให้ TF ก็ได้เหมือนกันนะครับ Statikk Shiv เนาะนี่จะทำแบบนี้ก็ได้นะครับ ก็ยังเป็น comp ที่เก่งอยู่นะสำหรับ comp นี้นะครับ แล้วก็เล่นไม่ยากด้วยนะครับ แต่ว่าอ่ะมันต้องมี artifact ถึงจะเก่งมากๆ ส่วนถ้าถามว่าพี่ครับ ถ้าผมไม่มี artifact ผมทำไงดีครับ ง่ายๆเลยนะครับ ถ้าคุณไม่มี artifact item นะครับ ก็คุณต้องใส่Bloodthirst ให้ Nocturne นะครับ และคุณจะไม่เล่นเป็น2 damage item แล้วนะครับคุณจะเหลือ damage item แค่ชิ้นเดียวก็คือ IE นะครับ ส่วนอีกชิ้นหนึ่งเนี่ยผมแนะนำว่าก็เป็นอย่างนี้นะ ก็คือแบบเน้นให้ Nocturne เนี่ยมันเอาตัวรอดได้บ้างนะครับ ก็คือมีการ CC ไปนะครับ ไม่งั้น Nocturne มันจะอยู่รอดยากนะครับ ถ้าเราไม่มีการ CC ก็จะเป็น position แบบประมาณนี้ ประมาณนี้ก็ได้นะครับ ประมาณนี้สำหรับการที่ถ้าคุณไม่ได้มี Artifact Item นะครับ โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนี้มากๆนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับ